วิธีกู้เงินในแอป เอส ซี บี นะคะของธนาคารไทยพาณิชย์ อนุมัติง่าย หนึ่ง นาทีเงินเข้าแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายสุนี Channel นะคะ
คลิปนี้เราก็จะมา สอนวิธีการกู้เงินในแอปพลิเคชัน เอส ซี บี นะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ใครใช้ไทยพาณิชย์อยู่นะคะ ก็เตรียมตัวได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีวิธีการขั้นตอนยังไงนะคะ เพราะมันง่ายมากๆเลยนะคะ ก่อนรับชมนะคะแม่บุ๋มก็อยากขอกำลังใจเหมือนเดิมค่ะ ด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะที่คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์หลังจากดูจบแล้วนะคะ ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เอาละค่ะก่อนอื่นเราไปที่แอปพลิเคชัน เอส ซี บี ของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ หน้าแรกของเขานะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะเลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเจอคำว่า Apply Loan and Credit Card หรือสังเกตเป็นรูปบ้านนะคะ สมัครสินเชื่อและบัตรเครดิตนะคะ เสร็จแล้วก็กดเข้าไปนะคะ มันก็จะเด้งให้เจอหน้านี้นะคะ สินเชื่อบุคคล Speedy Loan นะคะ ก็กดเข้าไปเลย นะคะ ก็จะเด้งมาหน้านี้ก็กดสมัครเลยนะคะ ทีนี้นะคะในหน้านี้เขาก็จะให้เราใส่รายได้ต่อเดือนนะคะ สมมติใส่เดือนละ สามหมื่น บาทนะคะ ก็กดคำนวณวงเงินด้านล่างเลยนะคะ นี่เลยเขาก็จะมีข้อมูลสินเชื่อให้นะคะ สมมติได้ วงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ เราก็สามารถเลือกนะคะว่าเราจะผ่อนกี่งวดนะคะ สมมติเลือก เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ก็จะจุดตกยอดผ่อนชำระต่อเดือนอยู่ที่ สามพันสามร้อยสี่สิบ บาทนะคะ อัตราดอกเบี้ยปกติ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดถัดไปนะคะ ถ้าเราเลือกงวดแล้วนะคะ ที่เราพอใจ เอาที่เราจ่ายไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูนะคะว่าเราสามารถหักบัญชีในอัตโนมัติหรือว่า จ่ายเป็นเงินสดนะคะ ถ้าเกิดว่าจ่ายเป็นเงินสดก็กดถัดไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็มาดูข้อมูลของเรานะคะ อาชีพ อาชีพของเราเนี่ยก็คือตอนที่เราไปเปิดบัญชีครั้งแรกนะคะ เขาก็จะใส่ให้เราแบบนี้นะคะ นี่ถ้าเกิดว่าเราดูเสร็จแล้วนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างก็ กดถัดไปนะคะ แล้วก็เขาจะมีขึ้นว่าไม่ได้ใช้ เอส ซี บี เป็นหลัก หรือใช้ เอส ซี บี เป็นหลัก ให้เราเลือกนะคะ แล้วก็กดถัดไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มาดูอีกนะคะ ข้อมูลก็คือสลิปเงินเดือนล่าสุดนะคะ มีกี่ใบก็ถ่ายลงไปนะคะ แล้วก็ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นอาชีพอิสระหรือว่าเจ้าของกิจการก็แนบหนังสือจดทะเบียนบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็กดถัดไปค่ะ เรามาดูตรงนี้นะคะ ข้อมูลสำหรับติดต่อนะคะว่าข้อมูลที่เขาเนี่ยสามารถที่จะติดต่อเราได้หรือไม่เนี่ยมีอีเมลมือเบอร์มือถือแล้วก็ที่อยู่ต่างๆที่เขาจะจัดส่งเอกสารไปให้เรานะคะ ถ้าเราถูกต้องนะคะ ก็ติ๊กที่คำว่าข้าพเจ้าได้อ่านและตกลงนะคะ ก็กดถัดไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมาหน้านี้นะคะ ยอมเปิดเผยในการยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ถ้าเรายินยอมก็กดยอมรับ แล้วก็จะเด้งมาหน้าใส่รหัสพินนะคะ ให้เราเนี่ยใส่รหัสพินหกหลักของแอปพลิเคชันที่เราตั้งไว้นะคะ เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าเราผ่านนะคะ ผ่านเงื่อนไขก็จะทำการโอนเงินให้เราเลยนะคะ เท่านี้เองค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ ใครที่ใช้ เอส ซี บี ไทยพาณิชย์นะคะ ก็สามารถทำตามแม่บุ๋มได้เลยนะคะ ก็เงินเข้าภายในหนึ่งนาทีนะคะ ก็มีคนหลายๆคนเนี่ยทำมาแล้วนะคะ บางคนก็ได้ เจ็ดหมื่น ก็มีนะคะ ทุกคนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ